โลกกำลังตัดสินใจอนาคตของพลังงาน COP30 ถึงจุดสุดยอดหลายประเทศร่วมก้าวสู่ยุคหลังเชื้อเพลิงฟอสซิล การประชุมสมัชชาประเทศภาคีอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งที่ สามสิบ COP30 ซึ่งจัดขึ้นในเมืองเบเลงประเทศบราซิลระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า กำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญกว่า แปดสิบ ประเทศร่วมมือกันเพื่อเป้าหมายใหญ่ การเลิกใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างค่อยเป็นค่อยไป แต่ที่น่าสนใจคือมีกลุ่มประเทศประมาณ ยี่สิบ ประเทศนำโดยหมู่เกาะมาร์แชลโคลอมเบียสหราชอาณาจักรเยอรมนีเคนยาและเซียร์ราลีโอนอยากให้การเลิกใช้น้ำมันก๊าซและถ่านหินเป็นเรื่องจริงและรวดเร็วกว่านี้ แต่ที่น่าสนใจคือทำไมกลุ่มประเทศเหล่านี้ถึงกระตือรือร้นอย่างนี้คำตอบอยู่ที่การประชุม คอป ยี่สิบแปด ที่ดูไบสองปีก่อนที่ประเทศสมาชิกต่างตกลงกันว่าจะเปลี่ยนไปสู่การใช้พลังงานทดแทนแต่ถึงตอนนี้ยังไม่มีแผนที่ชัดเจนเพียงพอร่างเอกสารข้อตกลงล่าสุดที่มีชื่อว่าการรวมมนุษยชาติในการระดมพลังทั่วโลกเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นเพียงทางเลือกหนึ่งและยังอ่อนแอมาก ทีนาสเตททูตด้านสภาพภูมิอากาศของหมู่เกาะมาแชลกล่าวว่าร่างข้อตกลงปัจจุบันยังไม่เข้มแข็งพอและต้องปรับปรุงให้สามารถนำไปใช้จริงได้อิเรเนเบเลสโตเรสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสิ่งแวดล้อมโคลอมเบียก็เตือนว่าเวลาที่เรามีอยู่นั้นจำกัดประวัติศาสตร์กำลังรอให้เราทำการตัดสินใจสำคัญ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนลืมการเจรจา COP30 ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะมีประเด็นที่ขัดแย้งกันมากมายไม่ว่าจะเป็นแนวทางการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานเงินทุนเพื่อแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศและการค้าราเชลไคทูตพิเศษด้านสภาพภูมิอากาศของสหราชอาณาจักรกล่าวว่า COP30 ควรเป็นสถานที่ที่รวมความคิดและพลังงานเพื่อสร้างแรงผลักดัน แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ของสหรัฐถึงปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการประชุมสำคัญครั้งนี้และยังเยาะเย้ยเป้าหมายการต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศว่าเป็นเพียงเรื่องหลอกลวง คำถามเหล่านี้เปิดโอกาสให้เราสำรวจถึงความขัดแย้งที่ลึกซึ้งในการเมืองโลกและความสำคัญของการร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ